สวัสดีค่ะพี่น้องป้าดลืมถ่ายคลิปตัวกับเขาวอากลากว่าหัน ไปถวายภัตตาหารแล้วจังค่อยคิดพ้อว่าเจ้าของ มีช่อง YouTube อยู่ ก็เลยย่างมาทางหลังนะคะ ผู้อยู่เบื้องหลัง
เขาเด้อ
แม่ครัวส่วนหนึ่งก็ขึ้นไปแล้วนะคะขึ้นไป ถึงศาลาไปถวายภัตตาหาร เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าสิไปเอาอัน รวมยอดผ้าป่าเฮานะคะกองผ้าป่าเฮาเลย สิมาถวายโอ้เอามาตั้งก่อนนะคะเอามาโฮม กำลังสิมื้อนี้มื้อโฮมมื้อร่วมนะคะ เสียยังกินก่อน
ว่าถ้าแกงอันนี้เช้านี่ดึงข้าวเจ้าไว้แล้วก็สิเช้าตุนตัว
โอ้ย เขามาคว้านี่ก็สิมีแนวห่อเด้นี่จังค่อยสิเข้ามา
ห่อหยัง
จักแล้ว
ห่อแกงเห็ดนั่นเด้
ห่อลาบ
โอ้
มีหยังก็ไปเอาหุ่นในหม้อ
แกงมะเอือ
แกงมะ
ลาบ
เฮ้ยที่เขาบ่มีผักจักเส้นผู้เหนือผัก
รับเส้นลงมา
ว่าสิ
รับเส้น
ว่าสิไปแกงร้อนใส่ ปลาขอย่างอยู่นั่น
ปลาขอย่างไง
เออย่างปลาไว้หั่นว่าสิไปแกงให้เด็ดแม่
แกงใส่น้ำหวานโอ้แกงใส่ผักหวาน
บ่แกงใส่ร้อน
โอ้ยข่อย
ผักหวานนี่แม่ก็กินบ่ได้ซุมื้อนี่
มันหวาน
แล้วใดแม่เรากินบ่ได้
มันกลาง มื้อนั้นกูอยากกินอยู่มันเป็นกลาง ยำบ่ได้
แม่บอกกูไว้บ่
ยำ
บ่ยำเด็ดจังได๋มีซ้ำนี่นึงก็ยำใบตัว แม่ใหญ่ไผก็สิไปอั่นเก็บแตงสิ
ประกอบบอกข่อยมาอยู่อันนั้น
ไปบอกสิ
ใช่ไป
เจ้า
คนไหนจะคนบู
หลายอยู่ดอก
เดี๋ยวไปว่า เออบักซ่าน่ะเอิ้นเอาเปียงยามใดบักซ่า4 โมงเช้าอ่ะ
เจ้าคือบ่ปลุกมัน
ลุกแล้วมันเด้อแล้วแต่ว่าที่เอิ้นมันสามเที่ย
แบบเสียเตียง
มันเด้ออยู่เด้อแต่ว่ามันหลับไปอยู่
อันนี้คือผู้อยู่เบื้องหลังนะคะพี่น้อง
ยิ้มแล้ว
ผู้ดูแลในครัว อีกจักหน่อยอีกจักหน่อยสิมีเอ้ยย่างเลาะไปก่อนเด้อจังค่อยสิเข้าบ้านไปเฮ็ดแนวกินเดี๋ยวค่อยสิออกมาอันนั้น ไปแต่งตัวใหม่ก่อนอีหยังเกาะ
จ้า
กองสลากกินแบ่งรัฐบาล
จกฉลาก
เออ
จกฉลากเด้อ
ยกไห
จกไห
โอ้จกไห
สิมายืนทะรุ่น
ไหใหญ่
แต่เป็นผู้ทะรุ่นอยู่
ไหใหญ่ไหน้อยบ่มี มีแต่ไหใหญ่อย่างเดียว
มีแต่ไหใหญ่เตี่ย มีหยังอยู่ในไหใหญ่ เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน เดี๋ยวสิออกมานะคะเดี๋ยวสิออกมา ไปแต่งตัวใหม่ก่อน บริเวณวัด พูนบริเวณงาน เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน บ่ต้องฟ้าวดอก ว่าจะไปแกงร่อนใส่ปลาย่างให้อีแม่อยู่แหม่ ต้นผ้าป่าเฮายังบ่ทันเอาออกมานะคะ ตอนนี้เดี๋ยวจะไปเช็ครวมยอดดีๆก่อนนะคะ เพราะว่า เมื่อคืนนี้นะคะ มีพี่น้องเฮาโอนมาเรื่อยๆนะคะ นี่ ประมาณนี้นะคะพี่น้อง บ่ได้ถ่ายคลิป ลืมข้าว เดี๋ยว เล่นแต่เฟซ เตรียมพร้อมนะคะ มื้อแลงนะคะพี่น้อง เย็นนี้จะไลฟ์สดนะคะ แต่ไม่รู้จะไลฟ์ได้ทางไหน โอ้ย TikTok ก็ไลฟ์บ่ได้ จักว่าแบบใด โอ้ ไปเบิ่งอันนั้นก่อนบ่ได้อะ กองสลากก่อน จกไหก่อน
จกไหยังไงบ่ทันเอาออกมา
เอาไปเบิ่งซื่อๆนี่แหม เฮ็ดคลิป
ไหอยู่หั่นน่ะ
เอาไปถ่ายคลิปไปซื่อ
คลิปก็ไป
ถ่ายคลิปไปซื่อ นะ เอามี จกไหพร้อมเด้ จกไหพร้อม นะคะ บริเวณ แหม มีหลายอย่างเด้อพี่น้องเด้อพุ่น รางวัลนะคะ มีเสื้อ มีผ้าห่ม มีหมอน มาเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆนะคะ แถวนี้ ร่วมบุญนำกันนะคะ มื้อนี้ที่วัดบ้านหนองจานใต้นะคะ ตำบลช่องแมว อำเภอลำทะเมนชัย นครราชสีมา
ขอบคุณค่ะ โอ้ หมานตาเศร้าเลย
นานมาแล้ว นี่นะคะ ไห มาล้วงไหกันนะคะ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้านะคะ กดติดตามให้นำเด้อ รุ่งนภา Official นะคะ สวัสดีค่ะ